แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตาก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นก้าวแรกของประเทศไทยในการเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ASEAN Economic Community หรือ เอ อี ซี เพื่อเป็นการรองรับและเตรียมความพร้อมดังกล่าว รัฐบาลจึงได้มีนโยบายในการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษในจังหวัดต่างๆตามแนวชายแดน โดยระยะแรกได้กำหนดพื้นที่ชายแดน ห้า แห่ง ได้แก่ ด่านอรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ด่านหาดเล็ก จังหวัดตราด ด่านมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ด่านสะเดา จังหวัดสงขลา และด่านแม่สอด จังหวัดตาก เพื่อพัฒนาและสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ รวมถึงการส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันของสินค้าไทยในตลาดประเทศเพื่อนบ้าน จังหวัดตาก เป็นพื้นที่ตั้งอยู่ปลายแนวเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจ East West Economic Corridor หรือ อี ดับเบิลยู อี ซี และเป็นจุดตัดระหว่างแนวเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจ North South Economic Corridor หรือ เอ็น เอส อี ซี มีโครงข่ายการคมนาคมทางบกที่สนับสนุนการขนส่งทั้งผู้โดยสารและสินค้า มีสนามบินพาณิชย์ เป็นแหล่งผลิตทางการเกษตร และแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัว ตลอดจนเป็นประตูสู่อันดามัน และประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง คือสาธารณรัฐสหภาพเมียนมาและจีน และสามารถเชื่อมโยงกับเส้นทางการค้าขาย เป็นประตูสู่ยุโรปได้ และกลายเป็นที่จับตามองของเหล่าบรรดานักลงทุน และกลุ่มนักธุรกิจเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเหตุเหล่านี้ กระทรวงวัฒนธรรมจึงได้มีนโยบายในการนำมิติทางวัฒนธรรม ไปส่งเสริมและพัฒนาพื้นที่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษของจังหวัดตาก อันได้แก่พื้นที่อำเภอแม่สอด อำเภอพบพระ และอำเภอแม่ละมาด ซึ่งทั้งสามอำเภอดังกล่าว มีพื้นฐานความหลากหลายทางวัฒนธรรม ที่สามารถพัฒนาให้เป็นพื้นที่หรือเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่มีเรื่องราวเล่าขาน ให้ชวนติดตามค้นหา อีกทั้งยังมีโบราณสถาน โบราณวัตถุ ที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละท้องถิ่น ที่มีความงดงามยิ่งนัก ดังนี้ อำเภอแม่สอด เป็นประตูสู่อาเซียน เป็นชุมทางจากตะวันตกสู่ตะวันออก จากเหนือสู่ใต้ มีแม่น้ำเมยไหลผ่าน พร้อมที่จะเติบโตเป็นบ้านเมืองที่ถาวร มีมรดกทางวัฒนธรรมมากมายที่ทรงคุณค่า รวมถึงโบราณสถานที่น่าศึกษาค้นคว้า ดังเช่น วัดพระธาตุหินกิ่วดอยดินกี่ ตั้งอยู่บ้านวังตะเคียน ตำบลท่าสายลวด มีพระธาตุประดิษฐานอยู่ในสถูปเจดีย์ทรงมอญขนาดเล็ก เรียกว่าพญาล่อง สร้างไว้บนก้อนหินขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนชะง่อนผา และกิ่วคอดเหมือนจะขาดออกจากกัน ชาวบ้านเรียกหินมหัศจรรย์นี้ว่าเจดีย์หินพระอินทร์แขวน ประวัติการสร้างพระธาตุหินกิ่วดอยดินกี่นี้ เล่าสืบต่อกันมาว่าผู้สร้างเป็นชาวกะเหรี่ยง ชื่อนายพระสวยจาพอ มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามาก ได้นำเงินตราเหรียญลูปลีบรรทุกหลังช้างมาเพื่อหาที่สำหรับสร้างเจดีย์ถวายเป็นพุทธบูชา เมื่อมาถึงบริเวณผาดินกี่ ได้มองเห็นหินก้อนโต ชะโงกง้ำอยู่บนหน้าผาสูงชัน มีลักษณะคล้ายกับเจดีย์พระอินทร์แขวนในประเทศเมียนมา จึงได้ก่อสร้างและนำพระบรมสารีริกธาตุบรรจุไว้ในองค์เจดีย์พร้อมกับพระพุทธรูปทองคำ วัดไทยวัฒนาราม เดิมชื่อวัดแม่ตาวเงี้ยวหรือวัดไทยใหญ่ ภายในวัดสร้างเป็นสถาปัตยกรรมแบบเมียนมา เป็นวัดในพระพุทธศาสนานิกายมหายานของชาวไทยใหญ่ ขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปวัฒนธรรม และพิธีการต่างๆ ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศเมียนมา ก่อตั้งเมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามุนี ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่จำลองมาจากพระพุทธมหามุนี อันศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวเมืองมันดาเลย์ ประเทศสาธารณรัฐสหภาพเมียนมา นับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจังหวัดตากเลื่อมใสมาก วัดแม่สอดหน้าด่าน ตั้งอยู่บ้านเงี้ยวหลวง ตำบลแม่สอด สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ประชาชนนิยมเรียกว่าวัดเงี้ยวหลวงหรือวัดหลวง เดิมเป็นที่พักแรมของบรรดาพ่อค้าชาวไทยใหญ่ ต่อมาได้มีการตั้งบ้านเรือนเป็นหลักแหล่งมากขึ้น จึงได้ร่วมใจกันสร้างวัดนี้ ปูชนียวัตถุสำคัญของวัดได้แก่ พระพุทธรูปปูนปั้นอยู่ในวิหารห้าองค์ พระพุทธรูปหินอ่อนสององค์ และพระพุทธรูปทองเหลืองหนึ่งองค์ ซึ่งได้มาจากสาธารณรัฐสหภาพเมียนมา วัดมณีไพศาล ตั้งอยู่ที่ถนนอินทรคีรี เขตเทศบาลนครแม่สอด สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ภายในวัดมีพระพุทธรูปสำคัญและโบราณสถานได้แก่ พระพุทธโคดมบรมศรีเมืองชอด หรือหลวงพ่อโต เจดีย์วิหารสัมพุทโธ ซึ่งมีลักษณะแปลกคือบนองค์เจดีย์มีเจดีย์เล็กๆล้อมรอบอยู่ถึง สองร้อยสามสิบสาม องค์ และมีพระพุทธรูปบรรจุอยู่ถึง ห้าแสน กว่าองค์ มีโบสถ์เก่าแก่อายุมากกว่า สองร้อย ปี บริเวณโดยรอบวัดมีซุ้มและศาลาประดิษฐานพระพุทธรูปต่างๆ ได้แก่หลวงพ่อสังกัจจาย พระพุทธรูปปูนปั้นปางสายญาติเป็นต้น วัดโพธิคุณ วัดนี้มีการออกแบบและก่อสร้างโดยคุณสมประสงค์ชาวนาไร่ ผู้ที่ทุ่มเทชีวิตจิตใจทั้งหมดในการก่อสร้างพระอุโบสถหลังนี้ ยาวนานถึง สิบแปด ปีจึงเสร็จสมบูรณ์ โดยไม่ขอรับค่าจ้างแม้แต่บาทเดียว พระอุโบสถหลังนี้สร้างเป็นสามชั้น ชั้นล่างไม่มีการตกแต่งใดๆ ชั้นที่สองมีการตกแต่งผนัง เพดานและหัวเสา และชั้นที่สามเป็นส่วนของพระอุโบสถที่ใช้สำหรับประกอบศาสนพิธีต่างๆ ผู้สร้างได้อาศัยรูปแบบของศิลปะตามแนวประเพณีมาสร้างสรรค์ขึ้นใหม่ตามจินตนาการได้อย่างมีชีวิตชีวา วัดไทยสามัคคี ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอด สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง วัดนี้ได้รับที่ดินจากนายอ้ายหิรัญรัตน์และนายจักรแผ่กาสา ซึ่งได้บวชเป็นพระและมรณภาพในร่มผ้าเหลืองทั้งสองรูป ปัจจุบันมีอาคารเสนาสนะต่างๆ เช่นพระอุโบสถ วิหารประดิษฐ์หลวงพ่อทันใจรัตนมุงเมือง ศาลาการประเรียน และพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น ซึ่งเป็นที่เก็บรวบรวมไม้แกะสลัก และของพื้นบ้านอีกมากมายที่สูญหายไปกับการเจริญของบ้านเมือง และการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของชาวบ้าน จะได้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับอนุชนรุ่นหลังสืบไป เจดีย์พญานอกวิน หรือเจดีย์แม่ปะ เป็นโบราณสถานที่มีอายุมากกว่า สามร้อย ปี ผู้สร้างคือพระดีนอ องค์พระเจดีย์เป็นศิลปะแบบมอญ ภายในบรรจุพระพุทธรูปทองคำ ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนเป็นอย่างยิ่ง วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่ปะ ห่างจากอำเภอแม่สอดไปทางทิศเหนือประมาณ สี่ กิโลเมตร บนถนนสายแม่สอด แม่ละมาด คอกช้างเผือก อยู่ห่างจากอำเภอแม่สอดไปทางทิศตะวันตกประมาณ เจ็ด กิโลเมตร สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัย รัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ที่ทรงมอบช้างเผือกให้กับพระเจ้าฟ้ารั่วหรือมะกะโท เมื่อช้างเผือกเดินทางมาถึงเชิงเขาแห่งหนึ่ง มีแม่น้ำขวางกั้น จึงได้ทรงพเนียดล้อมไว้ และได้ประกอบพิธีมอบกันในบริเวณนี้ คอกช้างเผือกนี้เป็นกำแพงก่ออิฐโบกปูน รูปสี่เหลี่ยม ปากคอกกว้าง สิบห้า เมตร เป็นรูปสอบเล็กๆ ขนานกันไปทั้งสองด้าน ยาวประมาณ ห้าสิบ เมตร อำเภอพบพระ เป็นอำเภอที่อยู่ห่างจากอำเภอแม่สอดไปทางทิศใต้ประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตร เมื่อเดินทางมาถึงแล้ว จะเห็นซุ้มประตูไม้ทางเข้าเขตอำเภอที่โดดเด่น พบพระหรือเรียกตามภาษาถิ่นว่าเพอะพะนั้น เนื่องมาจากมีลักษณะพื้นที่เป็นดงป่าหวาย ดงเตยและดงแขม ที่มีน้ำไหลขังบริเวณนี้ จึงเรียกว่าเพอะพะ ซึ่งเป็นภาษาพื้นเมืองภาคเหนือ แปลว่าบริเวณที่มีน้ำขังเป็นแอ่งกระจัดกระจาย เฉอะแฉะไปทั่ว ทำให้การสัญจรไปมาลำบากนั่นเอง อำเภอพบพระ มีโบราณสถานที่งดงามและน่าสนใจ และมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมหลายแห่งด้วยกัน ได้แก่ วัดช่องแคบ ตั้งอยู่ที่ตำบลช่องแคบ อยู่ในเขตชุมชนที่มีความสงบร่มรื่น มีโบสถ์หลังคากระเบื้องโบราณ ตัวโบสถ์ก่อรูปด้วยอิฐมอญ กุฏิเรือนไม้ใต้ถุนสูงแบบโบราณสำหรับพระภิกษุสงฆ์ อีกทั้งยังมีพระวิหารที่ได้รับการบูรณะตกแต่งอย่างงดงาม เป็นโบราณสถานที่มีคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมที่สำคัญยิ่ง วัดพบพระเหนือ วัดนี้ได้เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในวันแรกของการยกเสาเอกกุฏิสงฆ์นั้น ได้มีเมฆฝนลอยมา และฝนได้ตกลงในช่วงเวลาที่พระสงฆ์ได้เจริญชัยมงคลคาถา จึงถือเอาเป็นนิมิตมงคล เรียกนามวัดนี้อีกชื่อหนึ่งว่า วัดเมฆมงคล ภายในวัดมีอาคารเสนาสนะ หอสวดมนต์ ศาลาการประเรียนเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า และยังมีกุฏิสงฆ์เป็นเรือนไม้ ภายในพระวิหารมีภาพวาดฝาผนังที่มีลวดลายอ่อนช้อยงดงาม เล่าถึงเรื่องราวของพระเวสสันดรและทศชาติชาดก วัดพบพระใต้ ตั้งอยู่ที่ตำบลพบพระ แต่เดิมวัดนี้มีชื่อว่าวัดเพาะพระหรือวัดเพอะพระ เรียกตามชื่อของอำเภอเพอะพระในสมัยก่อน สร้างขึ้นด้วยความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้าน และภายหลังได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดพบพระใต้ ตามชื่อหมู่บ้านมาจนถึงทุกวันนี้ ภายในวัดมีศาลาการประเรียนที่เก่าแก่เป็นอาคารไม้ และมีปูชนียวัตถุสำคัญคือพระพุทธรูปปางต่างๆจำนวนหกองค์ มีเจดีย์ใหญ่ และมีซุ้มประตูวัดที่มีลวดลายวิจิตร ถือเป็นจุดเด่นของวัดที่นักท่องเที่ยวนิยมถ่ายภาพเพื่อเก็บเกี่ยวสุนทรียภาพและความงดงามทางด้านศิลปวัฒนธรรม วัดราชเจริญธรรม ตั้งอยู่ที่ตำบลช่องแคบ วัดนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พื้นที่วัดเป็นที่ราบสูง กว้างถึง สิบห้า ไร่ ภายในมีสถานที่ประกอบกิจกรรมทางศาสนา และมีจุดเด่นอยู่ที่พระอุโบสถที่มีการประดับตกแต่งกระเบื้องหลากสีอย่างประณีตงดงาม โดยเฉพาะเวลายามค่ำคืน กระเบื้องหินอ่อนจะสะท้อนแสงจันทร์ระยิบระยับ นอกจากนั้น ภายในวัดยังมีกุฏิเจดีย์และหอระฆังที่ยังคงความงดงามตามแบบฉบับศิลปะโบราณไว้เป็นอย่างดี เหมาะกับการประกอบศาสนพิธีต่างๆ เช่นการเวียนเทียน การสวดมนต์ และการทำสมาธิ ท่าวาเล่ หรือตลาดสองแผ่นดินบ้านวาเล่ อำเภอพบพระ เป็นตลาดนัดสองแผ่นดินไทยเมียนมา ซึ่งในอนาคตอันใกล้นี้กำลังจะได้รับการพัฒนา ผลักดันให้เป็นจุดผ่อนปลนระหว่างประเทศ และมีการซื้อขายสินค้าระหว่างประเทศกันมากขึ้น เพื่อรองรับ เอ อี ซี โดยเฉพาะทุกวันเสาร์ของเดือน จะมีการแสดงวัฒนธรรมชนเผ่าต่างๆมากมาย มีสินค้าชาวไทยภูเขา และสินค้าพื้นเมืองของพี่น้องชาวไทยเมียนมา มาจำหน่ายทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เหมาะสำหรับเป็นของขวัญของฝากในราคาประหยัด จนเป็นที่เล่าขานของบรรดานักท่องเที่ยว ที่มีโอกาสได้มาสัมผัสถึงวิถีชีวิตของประชาชนทั้งสองแผ่นดินณที่แห่งนี้ หากมีโอกาสเดินทางมาเยือนจังหวัดตาก ต้องไม่ลืมแวะมาที่ตลาดสองแผ่นดินที่บ้านวาเล่ อำเภอพบพระแห่งนี้ อำเภอแม่ละมาด เป็นอำเภอที่อยู่ห่างจากอำเภอแม่สอดไปทางทิศเหนือประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตร เมื่อท่านเดินทางมาถึงแล้ว จะต้องไม่พลาดที่จะแวะชมความงดงามของพระพุทธรูปหินอ่อน ณ วัดดอนแก้ว เป็นพระพุทธรูปหินอ่อนปางมารวิชัย ศิลปะแบบเมียนมา เป็นประติมากรรมที่มีอยู่เพียงสามองค์ในโลกที่แกะสลักจากหินอ่อนทั้งแท่ง โดยองค์แรกประดิษฐานอยู่ที่ประเทศอินเดีย องค์ที่สองประดิษฐานอยู่ที่ประเทศปากีสถาน และองค์ที่สามประดิษฐานอยู่ที่วัดดอนแก้วแห่งนี้ ซึ่งได้อัญเชิญมาจากสาธารณรัฐสหภาพเมียนมา เมื่อเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวจังหวัดตากและจังหวัดใกล้เคียง รวมถึงชาวเมียนมาให้ความเลื่อมใสศรัทธาตราบจนถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้อำเภอแม่ละมาดยังมีวัดที่สวยงาม เหมาะกับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกแห่งหนึ่ง ได้แก่วัดศรีมณีวัน หรือเดิมเรียกว่าวัดแม่จะเราบ้านทุ่ง ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่จะเรา สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก วัดนี้มีปูชนียวัตถุที่สำคัญคือ พระพุทธรูปเนื้อทองเหลือง เนื้อปูนปั้น และเนื้อไม้จำนวนหลายองค์ ที่ได้ผสมผสานศิลปวัฒนธรรมไทยเอาไว้ได้อย่างลงตัว ความงดงามของศิลปวัฒนธรรม โบราณสถาน โบราณวัตถุ บนเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ยังคงมีเรื่องราวเล่าขานให้ชวนติดตามค้นหาอีกมากมาย ความอ่อนช้อย ความงดงามวิจิตรการ และเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทย ยังคงเสน่ห์ให้ชนรุ่นหลัง ได้สืบเสาะหาถึงเรื่องราวของความเป็นไปในอดีตกาล ที่บรรพบุรุษได้สั่งสมกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยเหตุประการนี้แล้ว จึงทำให้ศิลปวัฒนธรรมไทยยังคงสืบต่อไปได้อีกนานเท่านาน